ขายอาคารพาณิชย์ 3 ชั้นครึ่ง เนื้อที่ 40 ตารางวา 2 คูหาติดกัน แถมที่ดินว่างเปล่าข้างอาคารอีก 20 ตารางวา อยู่แยกต่างระดับอุทัยธานี ตำบลท่าน้ำอ้อย อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ติดสายเอเชีย อยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ห่างจากตัวอำเภอพยุหคีรีประมาณ 21 กิโล ห่างจากจังหวัดนครสวรรค์ประมาณ 31 กิโล กรณีอยากจะกู้ซื้อ ทางเราสามารถช่วยวิเคราะห์ จัดหาแหล่งเงินกู้ให้ได้ด้วยค่ะ เหมาะสำหรับทำเป็นบ้านพักอาศัย หอพัก ห้องเช่า กิจการ ร้านค้า หรือซื้อไว้เก็งกำไรในอนาคตไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขายรวม 1,600,000 บาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม 09 4464 2361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขาย บ้าน ที่ดิน ติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ